มาเชพี่โคตรแรงพี่เปาพี่เอาหมดเลยตรงนั้นนะที่ผมยิงกดไว้อะแค่มาเชพี่เปาแบบพี่
พี่เปาไปกี่ตัวพี่
ผมเพิ่งรู้ว่ามาเชมันโหดขนาดนี้พี่ไม่พี่ฆ่าไปหมดเลยทั้งสองตี้อะพี่อะกูอยากได้ป่าวะ
ไม่รู้อ่ะ เออพี่เปาเทียบแป๊บเดียวหมดแล้วมันหายหมดแล้วอ่ะ
เราเล่นกับใครก่อนอะ
เราต้องไปจับคู่ก่อนมั้งพี่
ต้องจับพี่เพราะมันมีสี่คู่
ใช่ใช่มีสี่คู่
เอาเด็เอาเด็ไปยืนไปนั่งไปนั่งไปยืน
สวยสวย
ไปเฉียนไปมึงอะ
หมดแล้วก็เข้ารอบเอา
ข อชัวร์ๆนะขอชัวร์ๆนะ
อ๋อสายซีออกสายซีไม่เล่น
ไม่แล้วเราก็เจอดีเอ็ก
ใช่ใช่
DX DX คือทางไหนทางขวาใช่ปะ
ขวาเนี่ยพี่
แก๊งเนี่ยพี่
เนี่ยแก๊งสูตรสีครีมเนี่ยพี่
โอเคโอเคโอเค ไอ้เบิร์กเล่นปืนไปไอ้อาร์เล่นปืนไป
เอาปืนมาเปิดก่อนก็ได้พี่แล้วพี่เปาก็เล่นสนับเลยพี่เปาเอาปืนมาเปิดก่อน
นะครับมาผมหิวพี่เบามาเชสับไหมล่ะพี่เดี๋ยวผมยิงให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กระสุนไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่มีเหมือนกันว่ะพี่ไม่ได้เอามาพี่
50 นัดในปืนพี่50 นัดในปืน
มี50 นัดในปืนเหมือนกัน
พออยู่แล้ว50 นัดอะ
แล้วก็มีอีก2แม็ก
ไม่ถามเขาจะเล่นก่อนเลยปะล่ะเล่นก่อนเรื่องเลยไหมล่ะบอกเขาเนี่ยเหลือ1 นาทีเรื่องเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเผื่อมีแก๊งอื่นมาอีกนะพี่ไม่ต้องก็ได้มั้งเดี๋ยวเผื่อมีแก๊งอื่นมาอีก
โอเคใจร้อน
เผื่อแม่งมาชูละหุย
ชูละหุย
ชุดละหุชุดละหุอะไรคือชุดละหุยพี่
<laughs> อะไรพี่เปา
เฮ้ยมันมีอีกแก๊งนึงไม่ใช่เหรอนะ
ก็มึงพูดอ่ะ
ไม่คือผมปลดไมค์พอดีไงไม่
มันมีแก๊งนึง
อ๋อ
ทำให้เสียงยังไม่เข้าเสียงน่าจะไม่เข้าปล่อยพอดี
แก๊งอะไรอะออเดป่ะแก๊งสูตรนั้นอะออเดป่ะ
เออใช่ออเดย์
ออเดออเด
ออเดย์ออนไนอะ
ไอ้เบิร์กยิงล้มแล้วกูฟาดใช่ปะ
ได้ครับพี่
อุ้ยบวก3ด้วยน่ากลัวว่ะ
ได้ได้
ฮัลโหลเฟกน้อยทำไมถือมีดตลอดเลยเนี่ยไม่สับวุธบ้างเลย
โอ้โห
เฮ้ยพี่ให้สับหรือเปล่าน้อง
น้องกูงอม น้องกูงอม
ไม่ ผมเห็นมันอะเวลาตัวล้มมันก็เอามีดแบบมีดลำศพอะ
ไอ้เหี้ยเราน้องผมแรงจัดเลยอ่ะ
เออก็ใช่ไงก็มึงมาเวมีก็มี
โอ้ย
ไม่ว่าน้องเออไอ้เหี้ย
ดีแล้ว ไม่แต่อาเฟกก็เล่นไม้ได้นี่แต่ไม่ถือไม้นะ
นี่แม็ก
เดินเอ้ยเฉินเดินไปลุกนั่งไปเฉิน
เฟกไม่เป็นไรเว้ย เฮ้ยสี่แก๊งสี่แก๊งสี่แก๊ง
โอเคพี่
ไม่ลุกไม่นี่นะพี่ไม่นั่งไม่ลุก
อะไรวะไม่นั่งไม่
นู่นเขาเรียนนึกของเขา
เดี๋ยวผมไปเรียกแก๊งฮะ
เออพี่เปาแม่งของเยอะจัดมาเช3สนับ3แต่ถ้าเกิดแกไม่ขึ้นของคนอื่นกูบอกให้แกขึ้นถึงสนับ4สนับ5เลยแหละ ของเยอะจัดพี่เปา ไอ้ผมนำให้ครับ 10 9
เฮ้ย
อ๋อนะ3 2 1โอเค
เจอดี
เราเจอใคร
เจอดีเจอดีอดีอดี
ออเดสีม่วงโอเค
เอาเดียวไหนเอาเดียวไหนเราตังอยู่ในพอไหม
เราเจอสีม่วง ยังไม่ถึงเวลาได้ตัน
13วิจะเริ่มเลย 13 วิจะเริ่มเลย เขามีปืนป่ะพยายาม
ใช่ใช่พี่สีม่วงสีม่วง
บอกเขาแล้วเวลาหมดเลย
โอเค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 3 2 1เริ่ม
ไป
ไปล้มไปล้ม
ขวาซ้ายบินล้มแล้ว ล้มอีกล้มอีก ขาดได้ขาดได้ขาดได้
มาเชได้พี่เปามาเชได้มาเชได้เดี๋ยวผมกดให้มาเชได้พี่มาเชได้เดี๋ยวผมกดให้มาเชได้นะถ้าถือมาเชได้นะ
เฮ้ยมัน โดดไปมาคืออะไรเนี่ย
เอ้าไม่โดนมือเหรอวะ ไอ้ตายหมดเลยตรงนั้นอะไปชุบเพื่อนก่อนอย่างนั้นอะ
ฮัลโหลดัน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 มาเล่นหน่อยพี่ดันมาเล่นหน่อยดันมาเล่น
สวยเบาสวยพี่ ช่วยไปกูช่วยไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป เอากูลืมไปคีย์บอร์ดกูมันไม่มีนี่ ไปแทงไงดี เชี่ยกระสุนกูเหลือน้อยมากกูเหลือแค่16นัดเองนะ ไอ้ตันกระสุนเหลือเยอะปะ
พี่เปาบ้าจัดพี่
เหลือ
พี่เปาก็หายจัดพี่เปาก็หายเลือดมากพี่
ยิงหน่อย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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
กระสุนพี่เหลือน้อยกระสุนพี่เหลือน้อยนะ ถือปืนยาวให้ไม่ได้นะถือได้แค่16นัดนะ
พี่ตายแล้วตายแล้ว
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
พี่หมึกเลขอะไร
1735มีเยอะเหรอ1735
เกือบแย่นะเฟกเมื่อกี้อ่ะ
แบ่งให้ตัวเองด้วยนะแบ่งให้ตัวเองด้วย1735ใช่1735
ในปืนผมมี43 43
โอเค
ไม่ได้ยิงเลยพี่เมื่อกี้
พี่ยิงไปเยอะจัดเลย
1689ครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ที่มึงตายกัน3คนกูตกใจเลยไอ้เหี้ย
ไม่พี่ผมชุบแล้วผมโดนนี่ผมไปชุบเพื่อนแล้วผมโดนแบบโดนลูปิดอ่ะ
อย่าไปบอกเขาก็เล่น
ฮัลโหลพี่ใครมี AED บ้างอ่ะผมมีอันเดียวนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะสไลด์
โอ้มาเชพี่โคตรแรงพี่เปาพี่เอาหมดเลยตรงนั้นนะที่ผมยิงกดไว้อะ
พี่เฉิด
เกือบแพ้เราเมื่อกี้
ต่อเลยพี่ใช้ยาวๆเลยใช้ยาวๆเลยพี่
มาเต้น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 มา
พี่ยิงเปิดแล้วพี่ถือมาเชยาวๆเลยพี่เปาเลยผมกดไปให้
เล่นเลยมาเล่นเลย
แก๊งไหน
เนี่ยแหละข้างหน้าเลยพี่
ข้างหน้า ล้มล้ม
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
สวยสวย
พี่เปาถือเลยเปลี่ยนเลยพี่เปลี่ยนเลยพี่เปลี่ยนเลย
พี่เปาเล่นเลยพี่เปาเล่นเลย
เฮ้ยกูคุกเข่ากูคุกเข่ากูคุกเข่า กูเข่ากูเข่า
เฮ้ยเพื่อนเราตายนะเพื่อนเราตาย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 เอาเพื่อนหน่อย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  ขัดให้หมดแล้วขัดให้ หมดแล้วหายหมดแล้ว
ปล่อยให้เบาทุบให้เบาทุบเลยให้เบาสับเลยให้เบาสับเลย สวยเบาสวย
หลบให้พี่เปาเล่น
ปล่อยให้เบาปล่อยให้เบาเลยปล่อยเบาเลยเฉินปล่อยเลย
พี่เปาเล่นเลยพี่
โอ้ไม่นะมาเช
อุ้ยเคียนอ่ะ
โหเหี้ยโคตรโหดไอ้สัตว์ โหดมาก ผมได้โปรแกรมไม่ใช่ไหมแต่ผมจะลบออกแล้วปุ่มตัว Y อ่ะ
เลข180
1735ครับ
เอดีผมหมดนะครับพี่ชายเดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้ โอ้โหเหี้ยมาเชพี่ปองแม่งโหดสัตว์อะ1735ครับ เมื่อกี้ชุบไป2คน หมายถึงว่ารวมคุณด้วยเป็น2คน
ยินดี
ขอบคุณครับ
ได้เดินทำไมเดินทำไม
ไอ้เหี้ยมาเชพี่เปาแบบ พี่
เอาไปกี่ตัวพี่
ผมเพิ่งรู้ว่ามาเชมันโหดขนาดนี้พี่ไม่พี่ฆ่าไปหมดเลยทั้งสองตี้อ่ะ
โคตรมาผมว่าไม่
เหี้ยกูอยากได้ป่าวะ
กูตีบวก4แล้วเนี่ย
เอาดิพี่เอาดิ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 
กูอยากตีบวก4แล้วเนี่ย
บวก4ตี2ทีตายห่าพี่ดูตรงละ
พี่เหมือนจะขึ้น MK2 ให้น้องตันนะนี่จริงเหรอครับพี่
อะไรนะครับ
ครับมีกูมีอยู่700,000ทั้งตัว
แล้วบอกนะว่าคอมพี่เปาโคกระฉูดอ่ะแบบซ้ำร้อยอ่ะซ้ำแบบภาพตรงอ่ะพี่ อันนี้มีผล
ขาวขาวขาวโอ้ยอะไรครับ
ต้องส่งเงินแก๊งอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าแล้วก็มีอีกอาทิตย์ไหมพี่หรือว่าแค่2อาทิตย์
ไม่รู้อ่ะ
แต่ตอนนี้ผมเริ่มมีอาการแล้ว
มีอาการกับมาเชเหรอ
เดี๋ยวกูต้องขายของเลยตีมาเช
ไม่อยากได้ข้าวใครมีข้าวปะ1735
ไม่มีพี่
พี่มีเรื่องอะไร
ขอนะครับพี่เปา1735ครับพี่
ไอ้เหี้ยเล่นเมื่อกี้กูเก็บ10ตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ฆ่าไปเยอะเยอะจัดๆเลย
ไม่ได้ฆ่านะเมื่อกี้ผมไม่ได้ฆ่านะไม่รู้ว่าใครฆ่าแต่น่าจะเป็นพี่เปา
ก็พี่คิดเอาอ่ะตอนนั้นเพื่อนเราตายกัน3คนใช่ไหมแล้วมันอยู่กับเรา4ตัวที่ผมยิงกดพี่ฆ่าหมดเลยทุกคนตรงนั้นอะ
โอ้โห
2 รุม 4อ่ะ
ปุ๊บจัดเอ้ยโหดจัด
ก็พี่หมึกก็ถือปืนพี่เปาก็ถือมาเชก็เป็น
โหดจัดผมพูดผิดพี่
แล้วพี่หมึกจับปืนก็รู้
เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ซับแบบโดนหมดเลยนะแค่แบบ
ใช่ใช่ใช่ซ้ำเข้าหมดเลย
โคตรไอเนี่ยโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะโคตร
พี่เปาต้องเล่นมาเชแล้วแหละ
ความ
มาเชบวก5จับมาเชมาเชขาตาย
ก็หล่อมีความรู้โอ้โหมีทุกอย่างอ่ะ
ไม่พี่เปาพี่จับมาเชขาตายดิพี่จับมาเช
แต่มีอย่างเดียวที่พี่ไม่มี
อะไร
ผมนึกไม่ออกเหมือนกันพี่
ตีน